สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยว Alum Creek Lake กันนะคะ เข้าใจว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดในอเมริกาได้คลี่คลายลงแล้ว คนก็ส่วนใหญ่ณปัจจุบันนี้คือเดือน June แล้ว ก็ไม่มีคนประมาณ 70%เขาจะไม่ใส่แมสกันแล้วนะคะ แล้วก็ทุกคนก็ออกมาใช้ชีวิตตามปกติ ก็คือเวลาอยู่ในที่สาธารณะก็จะไม่สวมหน้ากากออกมาทำกิจกรรมกัน แล้วก็เว้นระยะห่าง ก็ตามสไตล์นะคะ คือ activity ปกติในช่วงซัมเมอร์ของฝรั่งเลย แต่วันนี้คนยังไม่ค่อยเยอะมาก เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคนเริ่มออกไปท่องเที่ยวต่างรัฐกันแล้ว เพราะเป็นช่วงปิดเทอมของเด็กๆนะคะตรงนี้เป็นเขาเรียกว่า Alum Creek Lake เป็น lake ที่อยู่แถวบ้านนะคะ ก็ตรงข้างหน้าของเราเนี่ยเป็น lake แล้วก็ตรงสุดขอบที่เห็นเป็นขอบดำๆด้านบนนะคะ ก็เป็นสันเขื่อนที่เขาเป็นทำเป็นเขื่อนกั้นน้ำนะคะ ก็อันนี้เด็กๆก็ไปเล่นทะเลอยู่ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปหาเขาแล้ว เด็กที่นี่นะคะ ต่ำกว่า 12 เนี่ยยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนะคะ ยังไม่มียาที่สำหรับไว้ฉีดวัคซีนไม่ว่าจะเป็นโมเดอร์นาหรือไฟเซอร์เองก็ตามนะคะ ก็เราก็ได้แต่ระวังป้องกัน แต่ส่วนใหญ่ก็คนก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็ฉีดแล้วก็เลยมีความรู้สึกว่ามันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นี่เราพามาดูตรงจุดที่เด็กเล่นทะเล น้ำก็ค่อนข้างจะเย็นนิดนึง แล้วก็แต่แดดกำลังดี 70 กว่าๆวันนี้อากาศ 70 กว่าๆนี่พี่ทาชิใส่เป็นบัสไลเยียร์อันนั้นแพทยาคือคนไม่ค่อยเยอะเลยวันนี้ โชคดีมากๆ เพราะบางครั้งมาเนี่ยคนเยอะเลยข้างหลังก็จะมี playground ให้เด็กๆเล่นด้วย ก็คือทำกิจกรรมได้หลายๆอย่าง พ่อแม่ก็นั่งนอนอาบแดดไป ลูกก็เล่นน้ำไป นะคะจบการรีวิวแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ